น้องมุก น้องมุกเป็นยังไงบ้างอะ
หน้ามืดอีกแล้วล่ะค่ะพี่เสือ สงสัยวันนี้ไปสอนไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ
ไม่ไหวก็อย่าฝืน คราวนี้พี่ไม่ยอมให้น้องมุกดื้อกับพี่อีกแล้ว ยังไงต้องไปหาหมอกับพี่รู้ไหม
ค่ะพี่เสือ มุกยอมไปแล้วค่ะ แต่ขอมุกนอนพักสักตื่นได้ไหมคะ มุกยังมึนหัวอยู่เลย
ได้สิจ๊ะ เอ๊ะ พี่มีนัดกับลูกค้าซะด้วยสิ จะต้องรีบไปอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ให้คนรถไปส่งก็ได้ เดี๋ยวมุกพาเด็กไปด้วยคนนึง
จ้ะ ถ้าอย่างนั้นนอนพักเยอะๆนะ ตื่นแล้วโทรหาพี่เลยนะ
ค่ะพี่เสือ
พี่ไปทำงานก่อนนะ
ค่ะพี่เสือ ลืมอะไรเหรอคะพี่เสือ
ขอหอมอีกที
อะไรก็ไม่รู้
พี่ไปจริงๆแล้วนะ
รีบไปเลยค่ะเดี๋ยวก็ไม่ทันหรอก ถึงโรงแรมแล้วโทรหามุกด้วยนะคะ
จ้ะ บ๊ายบาย
ยาหอมมาแล้วค่ะคุณมุก
ขอบใจจ้ะ วางไว้ก่อนเถอะมุกยังไม่อยากกิน
ค่ะ คุณมุกจะนอนพักเลยหรือเปล่าคะเดี๋ยวหนูปิดม่านให้
ยังหรอกจ้ะ เดี๋ยวคุณเสือถึงโรงแรมแล้วจะโทรกลับมามุกจะรอคุยกับคุณเสือก่อนนะ
ค่ะได้ค่ะ
ทำไมโทรกลับมาช้าจังล่ะคะ มุกรอจนหลับไปแล้วนะเนี่ย
ผมไม่ใช่คุณพยัคฆ์นะครับ
อุ๊ย ขอโทษค่ะ
นั่นคุณมุกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้คุณพยัคฆ์รถคว่ำครับ
พี่เสือเป็นยังไงบ้างคะณรงค์
จะเป็นยังไงอะก็เกือบตายสิถามได้ ตั้งแต่ได้เมียอย่างแกเจอแต่เรื่องสวยๆไหนจะต้องเสียเงินสร้างโรงเรียนบ้าๆบอๆอะไรก็ไม่รู้เอาใจเมียไหนจะต้องมานั่งเลี้ยงโคตรเง่าเมียอีกถ้าไอ้เสือมันจะเป็นอะไรไปก็เพราะแกคนเดียวอีตัวซวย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 ได้ยินไหม
เงียบเลยนะพี่มิน ไอ้เสือมันเป็นตายเท่ากันแทนที่พี่จะห่วงลูกกับที่ไปโยนความผิดคนอื่นเขาอะ เมื่อเทียบกับเรื่องผลาญเงินแล้วไม่มีใครเกินหน้าพี่มินหรอก
ไอ้เป๋ นี่มึงปกป้องมันจนด่ากูเชียวเหรอ เข้าข้างกันนี้นักใช่ไหมเดี๋ยวกูตบมันที่มึงดูเลยมาสิ
มึงจะบ้าหรือไงอะฮะหยุดเดี๋ยวนี้นะพี่มิน
มา ปล่อยกูนะ
นั่งตรงนี้เลยนะพี่มินนี่อยู่คนละมุมกันเลย
ปล่อยกูนะ
อยู่ตรงนี้นะ พี่มินแก เครียดเรื่องไอ้เสือ อย่าถือสานะหนู
ค่ะณรงค์
คงต้องรอดูอาการสัก 24 ชั่วโมงนะครับ ถึงพอจะบอกได้ว่าพ้นขีดอันตรายหรือยัง
แล้วเมื่อไหร่เสือจะฟื้นล่ะครับคุณหมอ
ก็คงยังตอบไม่ได้นะครับ เพราะว่าคนไข้เนี่ย ได้รับความกระทบกระเทือนทางสมองรุนแรงมาก ถึงรอดชีวิตมาได้เนี่ยก็นับว่าเป็นปาฏิหาริย์แล้วนะครับ
ตายแล้วอย่างนี้ไอ้เสือก็กลายเป็นเจ้าชายนิทราสิคะคุณหมอ โถเอ้ยลูกเอ้ยเวรกรรมจริงๆจะตายก็ไม่ตายจะฟื้นก็ไม่ฟื้น
สัญญา
อะไร
ถ้าฉันยังมีลมหายใจ
มันไม่ดีตรงไหน ก็ฉันหมายถึงถ้ามันไม่ตายอ่ะ
ฉันจะไม่ยอม
มันก็ต้องฟื้น ทีนี้แม่หมอไม่ยอมบอกอ่ะ
ให้ใครมาทำน้ำตาฉัน
ว่าจะตายหรือจะฟื้นอะไรกันแน่ ฉันก็ห่วงสิ
หลั่งไหล ฉันสัญญา ว่าฉันจะไม่ไป ไกลๆที่ไหน ฉันจะรักเธอรักเธอคนเดียวเรื่อยไปจนวันสุดท้าย ด้วยหัวใจ ฉันสัญญา ฉันจะรักเธอรักเธอคนเดียวเรื่อยไปจนวันสุดท้าย